แต่งงานกันอีกรอบค่ะ
อีกรอบหนึ่งที่ญี่ปุ่น
ใช่เหรอ
วันนี้มาทำอะไร
มาถ่าย Post-Wedding
Post-Wedding ไม่ใช่ต้องบอกว่ามาถ่ายครบรอบแต่งงาน1 ป
โอเคครบรอีบแต่งงาน
ไหนดูผมหน่อยจิ
ฮี
วันนี้มาแต่ง
หน้าบานเลย
<laughs> พอใส่กิโมโนต้องเปิดหน้า
ตอนนี้รอ เจ้าสาวแต่งตัวอยู่นานมาก นานสุดแล้ว
ตั้งแต่เริ่มจนคนอื่นได้ไหม
คนอื่นเสร็จเกือบหมดแล้ว
นี่ เรา
ตอนนี้เด็กๆก็ไปเปลี่ยนเป็นกิโมโนอีกเหลือจีจี้ยังไม่ได้ถ่าย
เหลือจีจี้อยู่ไง ยังไม่ได้แต่งอยู่ค่ะ
วันนี้เรามาแต่งงานรอบสองค่ะ ใช่ไหม
เย่กับคนเดิม
<laughs> กับคนเดิม
ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะมาถ่าย Post-Wedding กัน จริงๆพี่สาวเขาตั้งใจจะให้ถ่ายเป็นพรีเวดแต่บังเอิญว่ามาไม่ได้เพราะช่วงโควิดพอดี เขาก็เลยให้มาถ่ายเป็น Post-Wedding แทนนะคะเป็นความตั้งใจของพี่สาว
Post-Wedding ไปเลย
ก็ขอบคุณพี่พลอยมากๆนะคะ
เย่
มือใช้ได้มือเดียวก็ต้องจับกระโปรงไว้
<laughs>
<laughs> มันลุ่มล่ามมากเลย
ชุดอลังการมาก
ใช่ค่ะห่อแบบข้างในเป็นมัมมี่เลย ก็จะดูอ้วนๆหน่อย
โอ้
สตูดิโอที่เรามาถ่ายภาพครอบครัวและภาพ Post-Wedding นะคะ ก็ชื่อ ลาควนสตูดิโอ อยู่ที่ทาชิคาวะเมืองโตเกียวค่ะ
แต่งตัวกันครบทั้งครอบครัว
集合取ります。
อ้าวไปแล้วไปแล้ว Post-Wedding ฮะ
そうですね、一番携帯とかカメラ置いていただければと思います。はい。じゃあ4人でお顔見合って。
มองหน้ากัน
オッケー。はい。サイドからいきます。ちょっと板動きますね。
เดี๋ยวจะย้ายที่แล้วนะ
から一回。
เย
เป็นยังไงกันบ้างแต่ง
้
หายใจไม่ออก
ตัวกันมานานใช่ไหม
ต้องมีพี่พลอยเป็นวุ้นแปลภาษาให้ไม่งั้นฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
<laughs> ทำอะไรสักอย่างชี้ชี้ไปที่มือก็อ๋ออ๋ออ๋อจับมือ
โอ้
มือ
อะไร
จับมือมองมือกันนะคะ
นี่กำมั่วไปหมดเลย
พี่พลอยเหงื่อแยก
今度奥の手をお互いの腰。
มีถ่ายดุกดิก
โกลิ
こっちの足ね。オッケー。うん、バッチリ。はい、いいですよ。はい、もらいます。
โอเค
ขอคืน
はーい。
一回前行きましょうか。
เขาบอกเดินมาข้างหน้าหน่อยนึง
ちょっと写真見ていただきたい。
อ๋อเดี๋ยวเขาจะให้ดูรูปที่ถ่ายไปหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
こんな感じですね。
จะประมาณนี้
โอ้สวยนะ
เป็นไงบ้าง
こんな感じ。
เป็นไงบ้างครับ
โอ้แต่ฉากนี้สวยนะ
สวยฉากนี้สวย
นั่น
ฉากสวยนะ
บูมดูเนี่ย
จ้ะ
เราก็เชียร์กันสุดฤทธิ์
ฉากสวย คนก็ลุ้นด้วย
ก็เงิน
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไหนไหนลิซ่าทักกล้องสิ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย เดี๋ยวต้องถ่ายรูปกันนะ
ค่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆหน่อย ยิ้มสวยๆหน่อย ยิ้มสวยๆสิ ยิ้มยิ้ม น่ารักมาก <laughs> ว้าว สวยสวยสวย
緊張してんの？本当？じゃあ今度は白い歯見せてにー。あ、そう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 。上手。じゃあ二人でお顔見て。
สวัสดีจ้า
何？
วันนี้มาถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ค่ะ
先にね前、あ、ね、じゃあこっちまでで、皆さん先にね、奥まで行っちゃいましょう。はい。
ใครเป็นคนถ่ายครับ
ลิซ่านะคะ
ลิซ่านะคะ โอ้โหไหนตอนนี้น้าแพรทำอะไรอยู่ครับ น้าแพรเปลี่ยนชุดอยู่
ใช่
ใช่ไหมยังไม่เสร็จ เดี๋ยวออกมา ตอนนี้รอถ่ายอยู่
ค่ะ
เฮ้ อ่ะกดปิดภาพโดยลิซ่า
มาในโทนแดงนะคะ
โอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บ
แดงแปรด
โอ้เจ็บจริงๆด้วยโอ้มันนั้นน่ะไม้
สวยไหม
ภาพขึงขังแบบซามูไร บูมจะให้เห็นแพรอยู่นิ่งๆก็ครานี้ ละบูมเริ่มมีดาบ
เริ่ม
โอเค はい、行きまーす。で、顔上げて。お尻上げる、お尻。
あ、そうそう、お尻、お尻、お尻上げて。
ไกลครับ
いける？お顔上げて、顔上げて。
เงยหน้าขึ้นนะคะ
あ、そうそうそう。
แพรปลายนิ้วให้ชิดกันให้หมดค่ะ
はい、スマイル。お目目はカメラ見て。お顎下げて。そうそう。あ、上手。
นางแบบเคลื่อน มุมไหน อ๋อ มุมนู้น มุมนู้น
寄りかかってていいよ。これ両手で持ってください。
足が
寄りかかっていいよ。寄りかかって。うん。背中、背中。
あ、背中。
うん。背中寄りかかって。
そうそう、
はい。で、お顔だけこっち向くよ。
ตรงกลางเป็นดอกซากุระด้วย
あはは。
ลิซ่า
うん。で、自分の手の方見て。お、右にお顔ちょっとかしげ。はい。